เมื่อเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างครบถ้วนแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะลงมือสร้างกัน เริ่มต้นนะครับ เรื่องแบบก่อนเลย เมื่อได้แบบมาแล้วนะครับ เราก็จะต้องทำการลอกแบบต่างๆเนี่ยลงบนกระดาษแข็ง เพื่อที่จะมาทำแบบในการตัดโฟมนะครับ วิธีการลอกก็ง่ายๆนะครับ เราก็ใช้กระดาษก๊อปปี้เนี่ยสอดเข้าไปตรงกลางระหว่าง ตัวแบบและกระดาษแข็งนะครับ จากนั้นก็ใช้ปากกา ลากเส้นตามรูปแบบต่างๆนะครับของอุปกรณ์ของของชิ้นส่วนของลำตัวและชิ้นส่วนของปีกและหางทุกชิ้นที่ที่กำหนดไว้นะฮะ ก็ เมื่อลอกออกมาแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะมีรอยรอยละรอยลากรอยเส้นของ ที่เราได้ก๊อปปี้ภาพมาจากในแบบนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้คัตเตอร์หรือกรรไกรนะครับ ตัดตามแนวต่างๆออกมา ก็จะได้เป็นชิ้นส่วนที่เป็นกระดาษแข็งนะครับ เป็นชิ้นส่วนอย่างนี้นะครับ กี่ตัวก็ตามนะครับ ตัดออกมา อันนี้เป็นชิ้นส่วนของลำตัว นะฮะ ชิ้นนี้เป็นชิ้นส่วนที่จะปิดลำตัวด้านล่างนะครับ ชิ้นส่วนนี้เป็นส่วนหัวอีกชิ้นหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นถาดแบตเตอรี่นะครับ อยู่ตรงนี้ นะครับ ชิ้นส่วนนี้ก็เป็นชิ้นส่วนปิดลำตัวอีกชิ้นหนึ่ง อันนี้อยู่ข้างบนนะครับ ชิ้นส่วนนี้ก็คือชิ้นส่วนหางเสือฮะ rudder และอันนี้ก็คือ stabilizer นะครับ เราเรียกว่าแผ่นหางระดับนะครับ อันนี้เรียกแผ่นหางดิ่ง อันนี้เรียกแผ่นหางระดับนะครับ ตัดออกมานะครับ นะฮะลองดูนะฮะ หลังจากได้อุปกรณ์ได้ได้ได้ชิ้นส่วน บนกระดาษแข็งต่างๆแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะนำชิ้นส่วนเหล่านี้แหละ เขียนแบบลงบน ชิ้นส่วนที่เป็นโฟม นะฮะโฟมที่เราจะใช้ทำลำตัวเนี่ย เราใช้โฟมขนาด ห้ามิลลิเมตรนะครับ ผมแยกออกมาให้ดูเป็นแผ่นๆนะครับ เป็นโฟมอัดนะครับ หาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วๆไปนะฮะ เป็นโฟมอัดความหนาเนี่ยห้ามิลลิเมตรนะครับ เราก็นำลำตัวเนี่ยนะฮะ วางลงไปนะครับ แล้วก็ใช้ปากกาเคมีนะครับ หรือปากกาลูกลื่นก็ได้ปากกาเคมีจะชัดเจนกว่านะครับ วาดเส้นของลำตัวลงไปบนโฟมอีกครั้งหนึ่ง นะครับ พยายามทาบให้พอดีกันนะครับ ให้เส้นไม่ขาด ลากไปนะฮะจนกว่าจะครบทั้งลำตัวเลย ชิ้นส่วนลำตัวนี่มันจะมีชิ้นส่วนทางด้านซ้ายและขวานะครับ เราก็ทาบสองชิ้น นะทางด้านซ้ายและขวานะครับ เอานะครับ นะครับอันนี้คือโฟมที่จะใช้ตัด ลำตัวนะครับยังมีชิ้นส่วนอื่นๆอีก ก็ใช้โฟมขนาดห้ามิลเหมือนกันนะครับลองวางดูว่าเราจะ วางอุปกรณ์อะไรตรงไหนนะฮะ อ่าละได้แล้วนะครับ อ่าตามนี้นะครับ เราควรที่จะกะเอาเอาแบบกระดาษวางไว้ก่อนเพื่อที่เราจะได้ ใช้โฟมแต่ละแผ่นให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับก็คือจะได้ไม่มีเศษเหลือทิ้งมากนัก นะครับ อันนี้เป็นชิ้นส่วนแผงหางระดับนะฮะ เขาวาดลงไปเลย ครับ ได้สองแบบละนะครับ อันนี้เป็นชิ้นส่วนของถาดแบตเตอรี่ ก็เขียนลงไปเลยเหมือนกัน นะครับชิ้นส่วนที่จะปิดลำตัวทางด้านบน เขียนลงไปเลย แล้วก็อีกชิ้นส่วนหนึ่งนะครับส่วนหางด้านบน นะครับอันนี้คือแผ่นที่สองละ เรายังเหลืออีกชิ้นหนึ่งก็คือหางเสือนะครับ rudder ซึ่ง ใหญ่หน่อยนะครับก็ต้องหาที่วางดีๆ ได้แล้วนะครับ อืม เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการลอกแบบ นะฮะ จะเห็นว่ามันมีอยู่ส่วนหนึ่ง ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นชิ้นที่เราจะลอกลงบนโฟมขนาด นิ้วครึ่ง นะครับหรือว่าเป็นโฟมขนาดหนึ่งนิ้วที่เรามีเนี่ยนะครับ สองชิ้นนะครับเราลอกลงไปนะครับ อันนี้ไม่ได้ลอกลงบนห้ามิลนะครับอันนี้อย่าลืม นะครับ อันนี้ลืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมลอกนี่อีกหน่อยหนึ่ง เอาละนะครับ ก็จะได้ ภาพร่างนะครับของสิ่งที่เราจะต้องตัด ออกมาเป็นชิ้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 นเพื่อจะประกอบเป็นลำตัวเครื่องบินอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้น เราก็จะตัด ชิ้นส่วนเหล่านี้ออกนะครับโดยใช้คัตเตอร์นะครับคัตเตอร์นะครับ เริ่มต้นจากการตัดชิ้นส่วนที่เป็นลำตัวก่อนนะครับซึ่งจะง่ายง่ายดีนะครับ เวลาตัดนะครับ ใช้แผ่นรองตัดรองข้างใต้นะฮะ ใช้ไม้บรรทัด ทาบเอานะครับ มีข้อควรระวังอยู่หนึ่งอย่างในเวลาตัดนะครับก็คือ ในระหว่างที่เราเราตัดเนี่ยเราต้องพยายามให้คัตเตอร์เนี่ยนะครับตั้งฉากกับ เป็นมุมฉากอยู่ตลอดเวลากับกับเส้นที่เราตัดนะครับ นะฮะ อย่างเช่นเราวางคัตเตอร์ตรงนี้นะครับ แล้วลากมาเนี่ย ไอ้มุมที่เราตัดเนี่ยนะครับต้องให้ได้ฉากนะครับ นะฮะ เพื่อที่ว่าเวลาเราประกอบนะครับเมื่อเราประกอบเนี่ยไอ้เส้นฉากเหล่านี้มันจะทำให้เราสามารถประกบชิ้นส่วนต่างๆเข้าด้วยกันได้ แบบที่ว่าไม่ไม่ทำให้ลำตัวเบี้ยวหรือว่ามีรอยรอยประกอบที่เป็น เนื่องจากชิ้นส่วนไม่ได้ฉากกันประกบกันไม่สนิทนะฮะ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ เอาละ เราได้ชิ้นส่วนลำตัวมาข้างหนึ่งแล้วนะครับ นะครับ ที่เหลือก็ตัดอีกข้างหนึ่ง